เอื้อ เอื้อเป็นอะไรอะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ตอนที่พี่เจเพิ่งตาย เอื้อคิดว่า เอื้อคงหาคนที่เข้ากับเอื้อเหมือนกับพี่เจไม่มีอีกแล้ว เอื้อคิดว่า เอื้อคงจะรักใครไม่ได้อีกแล้ว จนเอื้อได้มาเจอพี่อะ
เอื้อ พี่ก็ตกใจนึกว่าเรื่องอะไร พี่ก็ดีใจนะ ที่พี่ได้มาเจอเอื้อ
ทุกอย่างดูสวยงามไปหมด เขามาแทนที่สามีของหนูได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่ง เรื่องบังเอิญอีกเรื่องก็เกิดขึ้น
เชียงใหม่เหอะนะ พี่จะได้ไปเป็นพารามอเตอร์บนดอย ส่วนเอื้อจะไปร้านหนังสือเก่าๆในเมือง win-win ทั้งคู่เลย เชียงใหม่เหอะ
แต่เชียงใหม่อ่ะพี่ไปบินบ่อยมากแล้วอะดิ งั้นเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปร้านหนังสือกับเอื้อดีกว่า พี่จะได้ไปช่วยยกของยกของแล้วก็เป็นตากล้องส่วนตัวให้ด้วยดีปะ
พูดแล้วนะ
แน่นอน
<laughs>
อืมแล้วเอื้ออยากไปไหนอีกอะ
อืม คาเฟ่ไหม
ได้ เอื้อปักหมุดเลย
ได้
ปักเป็นร้อยคาเฟ่เลยก็ได้เดี๋ยวพี่พาไปให้ครบเลย
เอาจริง
จริง
<laughs>
อ๋อแล้วก็ อยากแบบว่าไปขึ้นดอยไหมกางเต็นท์กัน
อืมก็ดีนะคะ
เออ
อืมอืม
กางเต็นท์กันเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปสักคืนนึงอะไรอย่างนี้เนาะ
นี่ทำไมโปรโมชั่นสองคน ลดราคาด้วยค่ะ พี่รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะ
ขอโทษทีนะเอื้อจริงพี่ก็ย้ำไปแล้วว่าวันหยุดอะพี่ไม่อยากคุยเรื่องงานพี่ยังโทรมาอยู่ได้อะเดี๋ยวขอไปคุยกันนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะดูเครียดเชียว
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกก็ พวกเรื่องทั่วไปอ่ะ
นี่ค่ะ เอื้อเห็นอันเนี้ยถูกกับอันเมื่อกี้อีก
แพ็กเกจคู่รักพัน พี่ พี่ทำอะไรเนี่ย
ไหนบอกอยู่โรงพยาบาลไง แล้วไอ้นี่ใคร คนไข้จิตเวชที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านเหรอ
พี่ผมขอร้องนะพี่พี่กลับบ้านไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ไม่ คุยตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย นี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมต้องโกหกพี่ด้วย
พี่พี่กลับไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลยพี่
ไม่กลับ เคลียร์กันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลย
แม่
จะคุยกับอีหน้าด้านนี้ด้วย ทำไมเงียบเลยเหรอเวลาตอนทำทำไม่อายอ่ะฮะเงียบเลยเหรอ
แม่คะกลับเถอะค่ะ
น้องพิมพ์พาแม่กลับบ้านเร็วลูก
ไม่กลับไม่กลับนะใช่ไหมขอตบอีนี่หน่อยเถอะ
เอ้ยพี่พี่พี่อย่าพี่พี่พอแล้วพี่กลับกลับน้องพิมพ์หยิบโทรศัพท์มาเร็วลูกโทรศัพท์เออเดี๋ยวพี่โทรหานะ
นี่ ปล่อย
ไปกลับนะ
ปล่อย
กลับกลับกลับพี่พี่พอแล้ว
นี่ นี่ทำไมต้องทำไมเป็นห่วงอีเมียน้อยนี่มากนะเหรอฮะหลอกฉันมากี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ
พี่พอแล้วพี่ผมอายคนเขาแล้วพี่
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
พี่พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
รีบเช็ดกันละค่ะเลอะหมดแล้ว เอ่อ ขอคิดค่าน้ำสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้